รื่อง ตำรวจ ด่าน พรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ด่านนี้ผมเคยมาไลฟ์ ว่าไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นด่านที่เลื่องชื่อมาก คือขออนุญาตอธิบายหน่อยนะครับ ตำรวจเนี่ยแบ่งหน้าที่ต่างๆกันไปนะครับมีทั้งสาย สืบสวน นะครับสายสืบสวน เขาก็ทำหน้าที่สืบสวนจับกุมคนร้าย สายสอบสวนก็เข้าร้อยเวร ทำหน้าที่พนักงานสอบสวน สาย ป้องกันปราบปรามก็ทำหน้าที่ป้องกันระมัดระวังเหตุ นะครับ สายอำนวยการ นะครับก็ทำหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ สายธุรการก็ทำหน้าที่ฝ่ายธุรการ สายจราจรก็ทำหน้าที่ จราจร ควบคุมจราจรอำนวย ความสะดวกในการจราจรนะครับ สมัยผมเป็นกรรมการปฏิรูปขบวนการยุติธรรม ตามรัฐธรรมนูญ 2560 นี่นะครับสมัยนั้นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ ตั้งผมเป็น คณะกรรมการเขาเรียก17อรหันต์ ในการปฏิรูปครั้งนั้นเนี่ยเราเสนอให้ยุบสายงาน จราจรออกไปนะครับ เสนอให้ยุบสายงานจราจรออกไป ให้ไปขึ้นกับท้องถิ่น ยกเว้นตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงยังคงต้องมีไว้เพราะว่าต้อง ถวายอารักขาใน ขบวนเสด็จของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมสานุวงศ์และบุคคลสำคัญนะครับ ส่วนตำรวจท้องที่ทั้งนครบาลและภูธรให้ยุบสายงานจราจรออกไปเลย นะครับ ให้ไปขึ้นกับท้องที่ ไอ้ขึ้นกับท้องถิ่น เหมือนกับเทศกิจสมัยหนึ่งเทศกิจ ตำรวจโดนชาวบ้านด่ามาก โดนชาวบ้านด่ามาก เราก็บอกเทศกิจนี่ให้ตัดทิ้งไปนะครับ อะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำรวจโดยตรงในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเราตัดทิ้งไป อย่าไปเสือกรับแบกรับภาระเข้ามาตำรวจรถไฟก็ยุบไปแล้วนะครับอันเนี้ย สมัยเราก็เสนอให้ยุบตำรวจรถไฟให้การรถไฟเขาว่าไป นะครับคุณเป็นรัฐวิสาหกิจคุณจะมีกำไรอะไรอย่างไงก็ว่าไปคุณไปจ้าง อดีต ทหารผ่านศึกหรือรปภ.มาดูแลบนขบวนรถไฟเอา นะครับ ความผิดทั่วไปตำรวจมีหน้าที่จับได้อยู่แล้วนะครับตำรวจรถไฟยุบไปแล้วนะครับ ไอ้ตำรวจทางหลวงจำเป็นต้องมีไว้ นะครับ ส่วนตำรวจจราจรให้ขึ้นกับท้องถิ่นเลยนะครับ อ้าวมาเข้าเรื่องกันด่านพรหมบุรี การตั้งด่านบนถนนหลวงเนี่ยมันตั้งไม่ได้นะ ไม่ใช่ใครเป็นผู้การเป็นผู้กำกับเป็นผู้บัญชาการเนี่ย จะออกคำสั่งให้ไปตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบนถนนหลวงมันทำไม่ได้ อำนาจใครจะไปตั้งสิ่งกีดขวางตั้งด่านบนถนนหลวงเป็นอำนาจของ อธิบดีกรมทางหลวง ทำไมผมพอทราบเรื่องนี้ครับ ผมศึกษามาตั้งแต่ปี 2537 38 นะครับและนำเรื่องเข้า คณะรัฐมนตรีเพื่อขอมัดตั้งด่านความมั่นคงที่300 ยอดจังหวัดประจวบ และที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีสองด่านนี้นะครับสมัยนั้นผม เดินเรื่องอยู่ เสนอคณะรัฐมนตรีจนคณะรัฐมนตรีมีมติออกมาว่าให้ตั้งเป็นด่านความมั่นคง นะครับ ส่วนที่ด่านพรหมบุรีเนี่ย ทราบว่า เป็นคำสั่งของผู้บังคับการ ให้ ผู้กำกับพรหมบุรีตั้งด่าน ผมว่าด่านนี้มันเกินไป พี่เรวัตพูดภาษาตำรวจนะว่าเกินไป ทำยอดเกินไป นะครับ สมัยเราเป็นกรรมการปฏิรูปเนี่ย เราเสนอไม่ให้ตำรวจได้รับเงินรางวัลค่าปรับจราจรนะครับ ที่ไปเสนออย่างนั้นคือเราไม่อยากให้คนเข้ามากล่าวหาเราว่าที่กวดขันวินัยจราจรเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เพราะหวังเงินรางวัลค่าปรับ เขามองเราไม่ดี เขามองเราไม่ดีครับ เขามองเราไม่ดี อำเภอจังหวัดสิงห์บุรีแม่นมีตั้งหลายจังหวัดผู้กำกับทุกคนเขามีสิทธิ์ที่จะมาตั้งขวางถนนแบบคุณนะไม่ใช่ผู้กำกับพรหมบุรีอย่างเดียว และแม่นพันกว่าสถานี 1,400 กว่าสถานีถ้าทุกคนนะออกมาเนี่ย มันไม่วุ่นวายตายห่าเหรอ นะครับ ท่านจะอ้างว่าเป็นแผนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หรือเป็นแผนของ ตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี มันไม่ใช่ ผมพูดตรงๆเลยนะผมว่าแม่นเป็นด่านทำเงิน นะครับเป็นด่านทำเงิน เช่นเดือนนี้ จะกำหนดให้ได้ยอด2 ล้านบาท เด็กก็ต้องไปทำว่าเฮ้ยวันนี้ต้องจับขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดให้ได้วันละ200 ราย แม่งก็จับมั่วสิ จับมั่วใครเกิน120มา121กิโลเมตรมันก็ ปรับแล้วเรียกรถติด ทำพอสมควรได้ไหมว่าน้องรัก นะครับทำพอสมควร คือ อย่าให้รถติด อย่าให้รถติด ก็มาร์กเป้าสิ ที่มันเกินมากๆ140 160 180อย่างเงี้ย นะครับ คุณก็จับ แต่รถจะติดก็ปล่อยให้รถโฟไปก่อนผมก็คุมด่านมาผมก็คุมด่าน300 ยอดมา3 ปี นะครับ แย่กว่านั้นคือไอ้คนคุมด่านเนี่ย นะครับคนคุมด่านเนี่ยหัวหน้าด่านนะผมรู้ชื่อรู้นามสกุล นะครับ ทำยอดดีไอ้นี่ทำยอดดีผู้บังคับบัญชาติดใจให้เป็นหัวหน้าด่าน แล้วก็สั่ง นายดาบ ให้ออกไป เอากล้องจับความเร็วไง ที่จริงกล้องเนี่ยมัน automatic ได้ นะครับมันติดตามสะพานลอยได้คนมันก็รู้ว่าบนสะพานลอยนี่แม่นมีกล้องนะ มันก็ขับไม่เกินพอตรงไหนไม่มีกล้องมันก็ดัน ตำรวจ เขาก็ต้องย้ายจุดไปในจุดที่มันชอบกระทำความผิดกันเรื่อยๆ ก็สั่งให้นายดาบเนี่ยไป เอากล้องไปดักถ่ายนะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานตำรวจมีอำนาจครับ ในการจับกุมผู้กระทำความผิดที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร นะครับ นายดาบนี่ก็ไป ถ่ายกล้อง ถามว่าทำไมเขาจะต้องจับว่าขับรถเร็วอ่ะ ขับรถเร็วเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุมันสูญเสียถ้าท่านตุยไปเลยไม่เป็นไรถ้าท่านไม่ตุยแล้วท่านพิการนอนรักษาอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันเดือดร้อนรัฐบาลมันเดือดร้อน นอนแล้วก็คาเตียงอยู่งั้นนะตุยก็ไม่ตุยสักทีนะครับพิกลพิการเสียแขนเสียขา เขาเลยต้องบังคับให้ท่านใส่หมวกกันน็อก บังคับให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยบังคับให้ท่านขับอย่าเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอย่าขับประมาทหน้าหวาดเสียวนะครับนี่เนี่ยตำรวจรักษากฎอันนี้เข้าไว้เขาเลยต้องมีด่านนะครับ ด่านดังๆมันมีอยู่ไม่กี่ด่านล่ะครับ ไอ้ด่านพรหมบุรีสิงห์บุรีนี่ด่านหนึ่งและอีกด่านหนึ่งอยู่ทางลำปางโน่นนะครับ เงินรางวัลเนี่ยเงินค่าปรับเขาเอาเข้า ส่วนหนึ่งแต่เป็นเงินรางวัลค่าปรับมันได้เงินรางวัลค่าปรับไง กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับผมออกมา ด่านสามระยอดสมัยผมคุมอยู่ไม่มีปัญหา อ่ะเรามาพูดเรื่องนายดาบ ไอ้นายดาบเนี่ยมันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาสั่งการโดยชอบด้วยกฎหมายว่าคุณมีหน้าที่เอากล้องไปดักถ่ายเขานะ เขาไม่จำเป็นต้องแต่งเครื่องแบบ และมันมีไอ้ คนไปไลฟ์ ไม่ได้มีความรู้หาอะไรเลยไอ้คนไปไลฟ์ว่าเขานะไอ้แก๊งนักรบด่านเถื่อนเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีวุฒิภาวะไม่มีความรู้อะไรเลย ไปไลฟ์บอกเขาเนี่ยอันนี้มาทำอะไรตรงเนี้ยมาทำอะไรเนี่ย เครื่องแบบแต่งเครื่องแบบก็ รองเท้าใส่รองเท้าผ้าใบ โอ้คุณเป็นใครวะ คุณเป็นใคร คุณเป็นจเลเหรอ มีหน้าที่กวดขันวินัยตำรวจเหรอ ชุดนั้นไม่ใช่เป็นชุดสีกากีคอพับ เป็นชุดที่สะดวกในการทำงานเป็นชุดลำลองเครื่องแบบตำรวจชุดลำลองเขาถึงออกแบบมานะครับเขาถึงออกแบบมา จะใส่รองเท้าผ้าใบไม่มีใครเขาไปสั่งใส่รองเท้าหนังคัดชูหรอกคุณต้องหา รายแล้วไม่ใช่หน้าที่คุณจะไปเสือกเลยว่าตำรวจแต่งเครื่องแบบแล้วทำไมใส่รองเท้าผ้าใบ ทำไมไม่ติดป้ายชื่อมึงเป็นพ่อเขาเหรอ เสือก แล้วเสียงคุณก็ มึงถ้ามาไลฟ์กูที่เนี่ย กูไปถือศีลตรงไหนก็มึงลองมาไลฟ์สดใส่กูอย่างนั้นดิ เสียงมันทำให้เส้นประสาทในสมองเขาแตกประกอบกับอากาศแม่นร้อนด้วย เสียงมึงเนี่ยจริงๆ มึงไปเสือกกับตำรวจเขาทำไมเขาทำหน้าที่เขา นะครับเขาทำหน้าที่เขา ตำรวจเขาทำหน้าที่เขา เขาจะใส่กางเกงขาสั้นก็ได้ จะเอาร่มไปกางก็ได้ คุณเป็นใคร ผมถามว่าคุณเป็นใคร โดยหลักแล้วเนี่ยไม่มีใครเขารักตำรวจอยู่หรอกครับชาวบ้านเนี่ย 99% เนี่ยเขาต้องเข้าข้างคุณนะ ผมเป็นตำรวจ บำนาญ แม้ปัจจุบันยังเป็น คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ผมยังไม่ชอบเลย ผมว่าด่านพรหมบุรีนี่มันเกินไป รถติดแม่นเป็นกิโล2 กิโล นะครับ จับทั้งขาขึ้นขาล่อง มีอภิสิทธิ์อยู่ อำเภอเดียว ถ้าผู้บังคับการอยากจะให้ความเป็นธรรม มันก็ต้องแบ่งให้อำเภออื่นบ้างสิวันนี้พรหมบุรีพรุ่งนี้อินบุรี พรุ่งนี้อำเภอเมือง แต่ผมว่าภูธรเราเนี่ยอย่ามายุ่งเลยถนนหลักเนี่ย ไปถนนเส้นรองดีกว่านะครับ ผมสงสารน้องในดาบนะครับเขาทำหน้าที่เขาที่เขาไม่ตอบโต้เนี่ย ไปโต้เถียงก็อย่างนั้น เท่านั้นแหละ แล้วมึงเป็นใครอะไอ้คนไปไล่ด่าเขาเนี่ย นะครับคุณตั้งเป็นสมาคมตั้งเป็นอะไร ปกติคนต้องเข้าข้างคุณนะเพราะคนเขาเกลียดตำรวจเนี่ยมัน 99% อยู่แล้ว แต่นี่ กริยาท่าทางคุณก็ไปสอบถามเขาว่าในดาบมาทำอะไรครับ ทำไมในดาบต้องมาซุ่มตรงนี้ให้เขาอธิบายเหตุผล การ พูดของคุณในการไร้สดวันนั้นผมฟังผมแม่นเส้นประสาทในสมองผมยังอยากจะแตกเลย นะครับ ผู้กำกับสิงห์บุรีต้องดำเนินการนะครับ คุณต้องดำเนินการ ไม่ใช่ไปเยี่ยมคนเจ็บเฉยๆในส่วนตัวผมมองว่าการที่ตำรวจมันต้องไปซุ่มเพื่อพยายามจับตัวผู้กระทำความผิด นะครับเขาไปซุ่มไอ้นี่ไปไลฟ์สดไปเปิดเผยที่ตั้งเขาแล้วก็ไปไลฟ์ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเขา คุณต้องดำเนินการไปตามที่ กฎหมายให้อำนาจไว้ ไอ้แก๊งนี้มันโดนติดคุกไปหลายคนแล้วนะ ไอ้ผู้กำกับ พรหมบุรีสิงห์บุรีต้องดำเนินการ นะครับอย่าไปตบไปเตะอย่าไปตีอย่าไปยิงให้มันตุย ดำเนินการตามกฎหมาย นะครับ แล้วผู้กำกับไม่รู้แต่ถ้าเป็นผมเป็นผู้กำกับ นะ ผมก็จะจัดลูกน้องผมสัก10 คน มันไปไหนก็ไล่ตามตูดมันตลอด ไล่ตามตูดมันครับ มันไปไล่ตำรวจเราก็ไปไล่มันมั่งไล่วันนี้ผมได้มาติดตามแก๊งนี้นะครับ หมอพจน์เรียกแก๊งก้ามดาก นะครับ ก็ไปไล่มันมั่งไม่ไล่มั่งครับนี่ครับนี่ไอ้เฮียนี่มางี้ครับนี่มานะครับ คุณไม่มีปัญญาผู้กำกับ พรหมบุรีสิงห์บุรี ไม่มีปัญญา นะครับมึงไล่เขาได้มึงก็โดนคนอื่น ละ10 คนมันออกบ้านก็เริ่มไลฟ์สดเลยไลฟ์สดตัวมันน่ะ นะครับ มาแล้วครับออกมาแล้วครับวีรบุรุษปราบด่านเถื่อนครับมา มันก็ต้องอย่างนั้นไม่มีปัญญาแล้วก็ลูกน้องมาลำบาก ผมเห็นใจลูกน้องนะครับเห็นใจลูกน้องนะครับ แต่ถ้าเกิดแก๊งนักรบด่านเถื่อนทำนะครับ คุณซอฟหน่อย คุณซอฟหน่อยคุณจับทุจริต คุณไปถ่ายตอนเขาเสียค่าปรับ นะครับ ไปเขาเสียค่าปรับแล้วมีคนยัดเงินใต้โต๊ะ หรือคุณไปตรวจสอบนะครับว่า ผม ชื่อเรวัช กลิ่นเกษรนะครับ อยู่ ชมรมหรือสมาคมนักรบด่านเถื่อนมาขอตรวจสอบหน่อยว่าที่ท่านมาตั้งด่านตรงนี้ ท่านได้รับอนุญาตจากใครครับ ไอ้อย่างนี้ทำไปดี ผมสนับสนุน นะครับผมสนับสนุน นะครับผมสนับสนุน แต่ไม่ใช่เสียงคุณเนี่ยมัน นักเลงเนี่ย แค่มองตาไม่หลบตากันเนี่ยยังมีเรื่องเลย แต่คุณไปพูดเสียงแวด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 อย่างนั้นเนี่ยมาไอ้เหี้ยเสียงก็กวนตีน นะครับไม่ผิดกฎหมาย นะครับ ไม่ได้ เสียงคุณเนี่ยจี๊ดไปในสมองเลยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ในดาบนั้นแม่นเส้นประสาทในสมองแตก นะครับ แล้วท่านบอกว่าท่านไปช่วยเขาก็ท่านไปไล่กดดันเขาจนกระทั่งเขา ฟุบไปเนี่ยถ้าท่านไม่ช่วยเนี่ยท่านผิดกฎหมาย ท่านไม่ต้องมาอ้างคุณงามความดีใครที่ เช่นคนโดดน้ำเนี่ยแล้วท่านเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้แต่ท่านไม่ช่วยท่านผิดกฎหมายนะ ท่านผิดกฎหมายนะท่านมีความจำเป็นต้องช่วย นะครับ ท่านมีความจำเป็นต้องช่วย ปรับตัวกันทั้งสองทางนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งด่านด้วย เบาหน่อยไอ้น้อง เบาหน่อย นะครับ จับวันละได้กี่รายก็ได้ที่มันเกินไปจริงๆนะครับไม่ใช่เขานิดๆหน่อยๆว่ากล่าวตักเตือนได้ว่ากล่าวตักเตือน ส่วนไอ้แก๊ง ไอ้นักรบด่านเถื่อนก็ ต้องมีเลือกคนที่จะมาไลฟ์เนี่ยให้มีวุฒิภาวะ คำพูดกริยาท่าทาง นะครับ และอย่าไปเสือก เรื่องที่ไม่ใช่ หน้าที่และอำนาจของตัวเอง คุณไปตรวจสอบได้เขาไปรีดไถเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ท่านสารวัตร รับเงินจาก นายกอไก่ไป100 บาทใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปจู้จี้จุกจิกเรื่องการแต่งกายเขาไปเสือกอันนั้นไปเสือกไม่ใช่หน้าที่คุณ ตำรวจเขามีระเบียบวินัยเขาดูแลกันเขาว่ากล่าวตักเตือนกันได้ไม่ใช่หน้าที่คุณ นะครับ ไม่ใช่หน้าที่คุณคุณไม่มีหน้าที่ นะครับ อย่าไปกวนตีนเวลาไลฟ์อ่ะ นะ นี่ไปไลฟ์สด ไอ้ ถ้าเกิดต้องคิดอกเขาอกเราสิ ถ้าคุณไลฟ์ ผมมานั่งถือศีลเนี่ยคนมาไลฟ์สดผมเนี่ย เอาเนี่ยผมมานั่งถือศีลเนี่ยมาคนเดียวมาแล้ว5 คนเลยมากดไลฟ์สดเนี่ยมาติดตามนะครับเรวัตนี่มาปฏิบัติหน้าที่นี่คุณดอก ไอ้ห่ากูก็อัดด้วยข้าวหลามแล้วผมแม่งก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ความอดทนเรามันมีขีดจำกัดนะครับ แต่ผมไม่เคยเจอนะครับไม่มีตั้งแต่รับราชการมาจนเกษียณ ก่อนจะจบนะครับ เพื่อนผมส่งไลน์มานะครับผมก็อ่านนะ ผมก็อ่านในไลน์นะครับ ปกติไม่ค่อยดูไลน์ครับ มันก็เตือนผม นะครับ มันบอกว่า เรา เป็นข้าราชการบำนาญแล้ว แก่แล้ว ให้ลดทิฏฐิมานะลดอีโก้ อำนาจวาสนา บารมีลูกน้อง ที่มีอยู่ มันก็เสื่อมถอยไป ผมก็จริงเว้ยเพื่อนมันส่งมาเตือนนะครับ ผมคิดว่ามันตั้งใจจะสอนผมมากกว่า นะครับตั้งใจจะสอนผมนะครับ มันบอกว่า เช่นตัวมันเนี่ย ขับรถไปอยุธยา นะครับ แล้วมันเป็นเวลากลางคืนอยุธยาเคยเกิดเหตุบ่อยนะครับ แก๊งใช้ข้าวหลามไล่ยิง ซ้อมปากระจก นะครับ มันบอกมันขับรถไปอยุธยา บังเอิญระหว่างขับ มีเพื่อนโทรศัพท์มามันก็คว้าโทรศัพท์รับ มันผิดกฎหมายไง เขาห้าม รับโทรศัพท์โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยในขณะขับรถ มันรับโทรศัพท์มาก็มีวัยรุ่นเลยแก๊งวัยรุ่นเลย ขับมอเตอร์ไซค์ประกบข้างมาเลย นะครับ แล้วตะโกนว่าควาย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 ตะโกนดังลั่นเลย เพื่อนผมมันโมโหมาก ศักดิ์ศรีของตำรวจเก่า มันเลยด่าสวนไปมึงก็ควายมึงก็ควายเถียงกันไปเถียงกันมา สติมันก็ดับวูบไป มารู้ตัวอีกทีที่โรงพยาบาล มันก็ถาม ว่าเขาจับกุมตัวตำรวจที่ได้ไหมไอ้จับกุมตัวไอ้พวกวัยรุ่นน่ะ ที่มาด่าแล้วก็ซ้อมมันจนเข้าโรงพยาบาลได้ไหม ทางพยาบาลตอบว่าไม่ใช่ค่ะคุณลุง คุณลุงไปขับรถชนควายพวกกลุ่มวัยรุ่นน่ะช่วยพามาส่ง นะครับที่เขาขับรถไปบอกลุงอะมันทางโค้งแล้วก็จะบอกว่าควายควายควายจะให้ระวังควายแล้วครับ ผมก็อ่านดูแล้วผมก็มานั่งขำคนเดียวนะครับ ไอ้ห่าเขาอุตส่าห์เด็กวัยรุ่นมันหวังดีว่าควายควายควายมันตะโกนว่าควายไอ้นี่เข้าใจผิดว่าเขาด่านะครับก็เลยด่าสวน มองไปทางวัยรุ่นด้วยก็ลืมดูถนนก็ชนฝูงควายนะครับ สลบคาที่และฟื้นมายังเข้าใจว่าวัยรุ่นมันซ้อม นะฮะ ผมก็คงจะเป็นแบบนั้นละมั้งเราเนี่ยนะฮะ แต่ผมขับรถไม่เร็วครับขับรถช้าๆนะครับ วันนี้คนเดียวเลยนะครับเนี่ย พื้นที่ในนี้นี่ทั้งหุบเขาเลย100 กว่าไร่ เขาปิดลานไง แต่ว่าผมรู้จักกับเจ้าของเขาก็อนุญาตให้ผมเข้ามาอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ยอยู่คนเดียวเลยทั้งเวิ้งทั้งหุบเขาเลยครับเนี่ย นะครับ มีแต่เสียงนกเสียงกา มะม่วงสุก ขนุนสุก หมีมันก็จะมาปีนเอาเนี่ยมานะครับ ไม่มีแสงแดดแล้วพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แปลกนะ มันยังเห็นหน้าใสๆอยู่เดี๋ยวผม ต้องทำวัดเย็นแหละนะฮะ บรรยากาศดีครับมาคือ เราจะตายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับมีโอกาสก็มานะครับใครจะว่าอย่างไงก็ช่างนะฮะ ไม่ละครับไปไหนก็ตัวคนเดียวตายคนเดียวนะครับ ไอ้คนที่ เวลาตัดคลิปผมไปแล้วไปพาดหัวข่าวเนี่ยผมไม่อนุญาตนะ ไปพาดหัวข่าวซะให้รุนแรงเลยเนี่ยนะครับ แล้วตัดคลิปไปไม่เคยให้เครดิตเลย นะครับ ชุบมือเปิบอย่างเดียวเลย ไม่ดี นะครับไม่ดี ไม่รวม FC ผมที่ตัดลง TikTok ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไอ้พวกที่ทำ YouTube เนี่ย ทำ YouTube แล้วก็ ตัดเสียงตัดต่อเอาประเด็นเฉพาะตอนที่ผมด่าด่าด่าไปลงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้รายงานนะครับผมจะให้ไอโอ๊ค VIP เริ่มรายงานนะครับ แล้วพอท่านโดนปิดช่องไปอะไรไปท่านก็จะเดือดร้อนอีกนะครับเพราะรู้ว่าท่านทำมาหากิน แต่ต้องมีวุฒิภาวะหน่อยนะครับต้องมีวุฒิภาวะหน่อยนะครับ ไม่ได้เคยไปฟ้องใครแล้วครับผมนะ ครับเดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ